วันนี้นะครับเดี๋ยวเราพามาชมกับตัว All New Triton Athlete นะครับเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้จริงๆยังไม่มีจำหน่ายนะครับ ราคานี่ก็ยังไม่สรุปด้วยนะ แต่คร่าวๆก็อยู่ประมาณ1.3 ล้านกว่าๆนะครับ วันนี้จะมาในรุ่นของตัวสีดำล้วนนะครับ เดี๋ยวพามาชมกันว่ามีออปชันอะไรและมีอะไรที่เพิ่มขึ้นจากรุ่นขับ 4 ปกติกันนะครับ
ในส่วนของการแตกต่างจากรุ่นเดิมนะคะ ด้านหน้านะก็จะมีอยู่ 3 จุดหลักๆด้วยกันนะคะ ก็คือพวกนี่ลายตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำเมทัลลิกนะคะ จากเดิมเนี่ยมันจะเป็นสีโครเมียมเนาะส่วนตรงชิ้นหน้านี้กระจังด้านหน้านี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะมีให้ทั้งหมด 3 สีนะคะ ก็คือสีดำนะคะ สีส้มใหม่นะคะ แล้วก็สีขาวนั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเรียกเป็น bumper นะคะ ก็จะเหมือนเป็นการ์ดกันชนนะคะ ดูสวยงามทำให้รถเนี่ยดูแกร่งมากขึ้นนะคะ ในรุ่นนี้ก็จะมีทั้งกล้องรอบคัน แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันให้ด้วยค่ะ
และสำหรับรุ่นนี้นะครับ Athlete ก็จะมาพร้อมล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับ มาจากโรงงานให้เลย พร้อมไซส์ยางนะครับ จะเป็นไซส์ขนาด 265 นะครับ 60R18 นะครับ เป็นยาง HT นะของ Bridgestone นะครับ ต้องบอกว่าระบบเลี้ยวของตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะ จริงๆ ไม่ใช่ Athlete เลยนะ ทุกรุ่นที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ จะเสริมระบบ Active Yaw Control ซึ่งจะช่วยควบคุมการเลี้ยวให้ดีขึ้นด้วยนะครับ นี่แล้วยังมีนี่ชุดแต่งนะครับ ซุ้มล้อนะครับ เป็นสีดำเงา โอ้โห ตัวนี้มันจะกลืนกันเลยนะ ถ้าเป็นสีดำนะครับ นอกจากนี้นี่กระจกมองข้างนะครับ ได้ทำสีเป็นสีเดียวกับตัวรถคือเป็นสีดำเงามาให้เลยนะครับนี่แล้วก็ยังมีอะไรอีกครับราวหลังคานะครับจัดเต็มสีดำเงาเลยนะเนี่ยมือจับก็ดำเงานะครับ ก็คือเอาแบบพรีเมียมดูหรูไปเลยนะครับ ถ้าใครชอบดุดุบอกเลยนะสีดำนี่ให้มาสุดจริง ๆนะครับ บันไดข้างก็เป็นชิ้นใหญ่เหมือนเดิมนะครับนี่มีที่เหยียบมีอะไรให้นะครับ ให้พร้อมเลย นอกจากนี้นะครับยังให้มามี styling bar นะครับ เป็นเฉพาะรุ่นของ Athlete นะ จะเป็นสีดำเงา แล้วก็ตรงนี้จะมีโลโก้ Mitsubishi นะครับ ตัดออกสีเทาๆ ให้ดูพรีเมียมมากขึ้นด้วยนะครับ
ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็จะมีทั้งตัวสปอยเลอร์ที่มากับรถเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีตัวกระบะ liner นะคะ มาให้อยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันจะต้องเป็นกระบะ liner รุ่นที่เป็นขอบเรียบเนาะเพราะว่าจะต้องใส่ styling bar ด้านหลังนะคะ ส่วนด้านท้ายนะไฟท้ายก็จะเป็นแบบ T-Tuff แบบนี้เลยนะคะ เป็น LED นะคะ แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์รอบคันกล้องรอบคันให้ครบเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มือเปิดกระบะท้ายเป็นสีดำเงาเมทัลลิกแบบนี้นะคะ แล้วก็มีปุ่มมีตัวที่ล็อกกระบะท้ายได้ ส่วนด้านท้ายนี่ก็จะมีทั้งตัวบันไดด้านท้ายเนาะก็คือมีขนาดใหญ่แล้วก็มีสีที่เป็นแบบสีดำแบบค่อนข้างเงาแบบนี้นะคะ ดูพรีเมียมเนาะเดี๋ยวพาไปชมด้านในรถกันค่ะ
สำหรับภายในของรุ่น Athlete นะครับนี่พิเศษนะครับเขาทำมาเป็นเบาะสีส้มตัดด้วยสีดำตรงกลาง ซึ่งสีดำตรงกลางเนี่ยไม่ใช่ผ้าไม่ใช่หนังปกติด้วยนะ เป็นผ้าเหมือนสักหลาดนิ่มๆนะครับโอ้โหดูพรีเมียมมาก แล้วก็มีตกแต่งลวดลายเป็นด้ายสีส้มมาให้นะครับนอกจากนี้นี่เบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ ให้มาปรับได้ 8 ทิศทางกันเลยนะครับแถมมีปุ่มด้านหลังมาให้ด้วยนะครับครบเครื่องกันเลย ตอนนี้ระบบถุงลมนิรภัยนะครับรุ่นนี้ให้มาทั้งหมด 7 ใบเต็มคันกันไปเลยนะครับแต่ยังไม่จบนะ รุ่นนี้ให้อะไรมาครับ นี่ โอ้โห ที่วางแก้วน้ำนะครับ จัดมาให้เลยแจ่มๆ แล้วไม่ได้มีข้างเดียวนะ มีทั้งสองข้างข้างนี้ก็มีให้ด้วยนะครับ นอกจากนี้มีการตกแต่งลวดลายของตัวนี้นะครับนี่ที่ช่องแอร์ตัวนี้ให้เป็นสีดำเงาๆด้วยโหอย่างหรูเลยอ่ะพรีเมียมมากเนี่ยตัดเส้นสีส้มได้สีส้มนะครับ มาให้พรีเมียมกันไปเลยนะครับ พวงมาลัยรุ่นนี้นะครับ ให้มาเป็น power ไฟฟ้าแล้วนะครับโอ้โห ขับเคลื่อนหมุนพวงมาลัยได้ง่ายมากๆเลยนะครับ แถมระบบไฟเนี่ยมาให้ครบนะเนี่ย set auto ตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยเปิดไฟตัดหมอกตรงนี้ได้เลย auto high beam นะครับ จัดไปนะครับ มีมาให้ครบเซตนะครับ แล้วก็ยังไม่จบนะ รุ่นนี้ให้มา พร้อมระบบ Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับ จะเป็นระบบควบคุมความเร็วแปรผันนั่นเองนะครับเนี่ยล็อกความเร็วแปรผันได้เลยนะ เวลาขับตามคันหน้าสามารถใช้รุ่นนี้ตัวนี้นะครับ เพื่อล็อกความเร็วตามคันหน้าได้เลยนะครับ นี่การควบคุมการทำงานต่างๆนะครับ ของหน้าปัดเรานะครับหรือเครื่องเสียงสามารถเซตตรงนี้ได้เลยนะครับนี่แล้วก็ยังมีนี่มาให้ด้วยนะครับ ที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัตินะครับ set auto ตรงนี้ได้เลย นี่แล้วกระจกมองหลังนะครับ ให้มาแบบตัดแสงอัตโนมัติมีเปิดปิดตรงนี้มาให้เลยนะครับ แล้วพิเศษอีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้นั่นเองนี่ ปุ่มนี้คือปุ่มขอความช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ สมมุติมีเหตุฉุกเฉินนะครับ จิ้มตรงนี้เพื่อขอความช่วยเหลือได้เลยนะ เนี่ยโหสะดวกมากๆเลย แต่ถ้าสมมติกดผิดก็กดค้างอีกทีนึงเพื่อยกเลิกนั่นเองนะครับโอ้โห จอรุ่นนี้นะครับ ให้มาเป็นจอ 9 นิ้วเหมือนเดิมนะครับ มีกล้องรอบคันแสดงผลตรงนี้ได้หมดนะครับ แล้วก็ยังมีระบบ eSIM ด้วยทำให้เราสามารถตรวจเช็ค รถของเรานะครับ ว่าอยู่ที่ไหนครับโอ้โหสะดวกจริงๆเลยมี iCall ด้วยนะ เผื่อมีการใช้งานผิดพลาดอะไรสามารถเปิด iCall ตรงนี้ได้ด้วยนะครับนี่ระบบแอร์ให้มาเป็น Mitsubishi Touch นะครับ ใช้งานง่ายนะ ปุ่มเรียงกันใช้งานง่ายมากๆ แล้วยังมีตัว Max Cool Air เย็นเร็วถึงใจมาให้ด้วยนะครับ นี่ปุ่ม Push Start นะครับ ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นั่นเองเนี่ยมีช่องเสียบ USB Type A Type C มาให้พร้อม แถมยังมีตัว Differential Diff Lock มาให้ด้วยนะครับโหพร้อมลุยกันสุดๆนะครับนี่ที่ชาร์จแบตก็มีทั้งตรงนี้นะครับ แล้วก็ Wireless Charger ตรงนี้ได้ด้วยนะครับนี่เกียร์นะครับมาเป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนั่นเองนะครับ ก็มี P Parking R ถอยหลัง N เกียร์ว่าง มีโหมด Sportronic สำหรับบวกลบเกียร์เองได้ด้วย แถมยังมี Drive Mode ด้วยนะครับ เพราะเราสามารถปรับรูปแบบการขับขี่ได้ถึง 7 รูปแบบกันเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แถมยังมี Hill Descent Control ด้วยนะ โอ้โห เวลาลงเขานะครับ มีตัวช่วยสำหรับชะลอความเร็วเวลาลงเขาได้ด้วยนะครับ และเกียร์ 4 wheel นี่นะครับ เป็น Super Select Drive 2 นะครับ ของตัวไทรทันนี่ถ้ามีตัวนี้บอกเลยการลุยไม่ต้องห่วง และสามารถเปลี่ยนระหว่างขับได้ด้วยนะครับ เนี่ยสมมติขับอยู่นะ ขับฝนตกนิดๆนะครับ เปลี่ยนเป็น 4 High ได้เลย โอ้โห เดี๋ยวต้องการลุยสุดนะครับ เข้า 4 Low ก็สามารถลุยได้ทุกรูปแบบกันเลยนะครับ
พื้นที่ผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็จะมีความกว้างขวางนะคะนั่งสบายเนาะอย่างที่บอกว่าเป็นเบาะหนังผสมกับตัวหนังกลับด้วยนะคะ ก็จะมีตะเข็บสีส้มแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัดสีดำตรงเลนกลางแบบนี้นะคะ สวยงามหรูหราเนาะ พื้นที่ในการเก็บของกระจุกกระจิกด้านหลังเนี่ยมีให้นะคะทั้งสองฝั่งเลยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ แล้วก็มี blower แอร์หลังนะคะ ก็สามารถควบคุมตัวแอร์ได้จากข้างบนนี้นะคะ แล้วก็ปรับทิศทางนะคะได้เลย วัสดุเป็นสีดำหมดเลยนะ รวมถึงตัวเพดานหลังคาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีดำทำให้รถเนี่ยมันดูหรูหราพรีเมียมมากขึ้นนะคะ ตัว belt มีให้ทุกที่นั่งเนาะแล้วก็ตรงกลางนี้สามารถวางมาเป็นที่เท้าแขนวางแขนที่วางแก้วน้ำได้นะคะ แล้วก็ยังมีจุดจ่ายกระแสไฟนะคะ ทั้งจุดชาร์จแบบ 12 โวลต์แบบนี้นะคะ หรือว่า USB นะคะ ก็จะมีให้ครบถ้วนเลย
นี่ครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันบ้าง แต่ก่อนที่จะถึงห้องเครื่องนะครับ บอกเลยเนี่ยโห เบามากอ่ะ เพราะตัวนี้เป็นฝากระโปรงแบบอลูมิเนียมนะครับ จะมีในรุ่นของขับเคลื่อน4ล้อทุกตัวนะ เนี่ยมาเบาจริงๆเนี่ยมือโห เมื่อกี้เปิดตกใจเลยอ่ะเบาจัดจริงๆ นอกจากนี้นะครับสำหรับรุ่น Athlete ต้องบอก Athlete เท่านั้นเลยนะ ไม่ว่าจะรุ่นขับเคลื่อน2ล้อหรือ4ล้อนะครับ จะเป็นเครื่อง Two Stage Turbo Charger นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง 204 แรงม้า X2 นี่เอง โอ้ต้องมีเฉพาะรุ่นนี้เลยนะครับ ที่ได้เครื่องสุดเกิน 200 แรงม้าขึ้นไปของไทรทันนะครับ นอกจากนี้นะครับยังไม่จบแค่นี้นะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้ได้มีทั้งระบบ MIVEC แล้วก็ VG Turbo โหใส่มาเต็มพิกัดในรุ่นนี้เลยนะครับ
และสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจรุ่น Athlete นี้นะคะทั้ง Athlete และ Athlete 4 Wheel ของเรานะคะ พร้อมรับจองแล้วนะคะ แต่ว่าตัวรถที่จะมีการส่งมอบเนี่ยก็จะอยู่ช่วงราวๆกุมภามีนาในปีหน้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีส้มเปิดตัวกันค่ะ และนี่ก็คือนะคะสียามาบุกิ Orange นะคะ ที่มีเฉพาะในรุ่น Athlete และ Athlete 4 Wheel เท่านั้นเลยค่ะ